หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้มาชวนคนไทยทุกคน ตรวจคัดกรอง หก รายการป้องกัน ห้า โรคมะเร็ง ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเภสัชกรคณิตศักดิ์จันทราพิพัฒน์ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ช่วยคะ ท่านผู้ช่วยคะ การตรวจคัดกรอง หก รายการป้องกัน ห้า โรคมะเร็งมีอะไรบ้างคะ
ท่านผู้ชมคงจะทราบกันดีว่าโรคมะเร็งเป็นโรคที่ร้ายแรงนะครับถ้าหากว่าเราสามารถตรวจพบเร็วตรวจพบ ก่อนที่จะเป็นมะเร็งระยะท้ายเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถรักษาหายได้นะครับแต่ก็ไม่ได้มีมะเร็งทุกชนิดที่จะสามารถมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะตรวจคัดกรองได้พบนะครับปัจจุบันก็จะมีชุดเครื่องมือที่สามารถตรวจได้ด้วยความไวสูงแล้วก็ได้มีความถูกต้องแม่นยำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ห้าหก รายการที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินำมาเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนครับรายการแรกก็สำหรับสตรีนะครับอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีเนี่ยเป็นการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะครับแล้วก็ถ้าตรวจทั้งหญิงทั้งชายก็มะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรงนะครับถ้าหากว่าเป็นโรคมะเร็งเต้านมแล้วนะครับก็ถ้าหากว่าคัดกรองยีนกลายพันธุ์ก็จะสามารถไปตรวจความเสี่ยงของญาติได้นะครับถ้าผู้ป่วยมียีนกลายพันธุ์เราก็จะเชิญญาติมาตรวจคัดกรองต่อนะครับแล้วก็มีการตรวจคัดกรองมะเร็งในช่องปากนะครับแล้วก็ปัจจุบันสตรีที่สามารถคลำเต้านมแล้วมีก้อนอะไรเงี้ยนะครับเราก็มีเครื่องแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์นะครับสามารถคัดกรองมะเร็งเต้านมได้ด้วยนะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือการตรวจหาพยาธิใบไม้ในตับนะครับเพื่อป้องกันมะเร็งในท่อน้ำดีครับ
ใครที่สามารถจะมาใช้สิทธิ์ในการตรวจนี้ได้คะ
สำหรับการคัดกรองเราเรียกว่าสิทธิ์สร้างเสริมป้องกันโรคนะครับก็ให้กับคนไทยทุกสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น พี่น้องข้าราชการนะครับพี่น้องที่อยู่ทำงานในระบบประกันสังคมหรือพี่น้องที่ใช้สิทธิ์บัตรทองครับก็เป็นคนไทยทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยก็สามารถที่จะได้รับสิทธิ์นี้ครับ
สำหรับคนที่สนใจอยากจะมาตรวจแล้วคิดว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็จะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับก็สำนักงานก็จะมีการประกาศไว้อยู่แล้วนะครับว่าแต่ละรายการสำหรับกลุ่มอายุไหนเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่นคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยก็สำหรับหญิงไทยอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็สำหรับหญิงไทยแล้วก็ชายไทยนะครับที่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านอยู่ในกลุ่มไหนก็จะสามารถได้รับสิทธิ์ในการไปขอรับการคัดกรองได้นะครับถ้าหากว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับท่านอาจจะเข้ากระเป๋าสุขภาพหรือว่าเรียกว่าแอปเป๋าตังนะครับก็จะสามารถที่จะรับทราบได้ว่าท่านได้สิทธิ์ในการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งอะไรบ้างแล้วก็จะไป รับการตรวจที่ไหนสำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยบริการใกล้บ้านท่านได้นะครับหรือใกล้ที่สุดง่ายที่สุดก็คือไปที่รพสตนะครับถ้าไม่มีเชิงรุกจะต้องไปรับการตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลในวันไหนก็สามารถไปสอบถามได้ครับ
การที่เรามาตรวจร่างกายก่อนนะคะ ตั้งแต่ยังไม่ป่วยเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ถ้าหากว่าเรารอจนเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นระยะสองระยะสามระยะสี่ก็จะทำให้การรักษายากขึ้นนะครับบางคนอาจจะรักษาไม่ได้เนื่องจากว่ามะเร็งมันลุกลามไปแล้วนะครับไปสู่อวัยวะต่างๆเมื่อไหร่ก็ตามที่ยีนหรือว่าเซลล์มะเร็งที่มันลุกลามไปที่อวัยวะต่างๆก็จะทำให้อวัยวะทั้งหลายนะครับทำงานผิดปกตินะครับไม่สามารถทำหน้าที่ของแต่ละอวัยวะได้นะครับก็เรียกว่าเป็นมะเร็งระยะท้ายการรักษาก็จะยากจะแพงขึ้นแต่ถ้าหากว่าพี่น้องมาคัดกรองแต่ระยะเริ่มต้นนะครับ สามารถเจอในระยะเริ่มแรกเรารักษาหายได้นะครับแล้วก็สามารถลดค่าใช้จ่ายในอนาคตได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นมะเร็งเต้านมเนี่ยนะครับถ้าหากตรวจคัดกรองระยะเริ่มต้นรักษาหายขาดได้เนี่ยก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้ประมาณเคสละประมาณ ห้าแสน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อยากจะให้คนไทยตื่นตัวกันในเรื่องนี้นะคะ ก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ช่วยนะคะ ได้เชิญชวนคนไทยทุกสิทธิ์เลยนะคะ มาตรวจคัดกรอง หก รายการ ป้องกัน ห้า โรคมะเร็งนี้ค่ะ
ครับสำหรับพี่น้องคนไทยนะครับขอเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบว่าวันนี้นะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้กำหนดสิทธิประโยชน์ในการคัดกรองสำหรับโรคต่างๆที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่มีความไวนะครับจะได้คัดกรองตั้งแต่ยังไม่ป่วยนะครับก็เตรียมตัวนะครับง่ายสุดคือถือบัตรประชาชนหนึ่งใบ
ค่ะ
นะครับว่าเป็นคนไทยนะครับไปรับบริการไปแจ้งความจำนงเขาก็จะให้ท่านเสียบบัตรเพื่อแสดงตัวตนว่าท่านเป็นคนไทยมีสิทธิ์ในรับการคัดกรองนะครับแต่รับมะเร็งก็จะมีระยะเวลาการตรวจเช่นมะเร็งปากมดลูกก็ห้าปีครั้งหนึ่งมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำตรงก็สองปีครั้งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นครับท่านก็ไปขอรับการตรวจได้ครับ
ก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะคะ การตรวจคัดกรองตั้งแต่ยังไม่ป่วย ช่วยลดการเจ็บป่วยรุนแรง และลดค่ารักษาพยาบาลลงได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าไปดูทางด่วนสายใหม่ ทางพิเศษฉลองรัชส่วนต่อขยาย ช่วงจตุโชติถนนลำลูกกาค่ะ
หนทางพารวย